ไปแล้วครับ3 ตันกว่าครับ สบายสบายครับ
จะเปียกลงมาไหมเล่าเดี๋ยวล้อหลังลงมายกอีก
คนงานมาทำงานนะครับตอนนี้ เอามาขึ้นมาเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวไปลานมันกันครับ สบายครับฝนก็จะตกครับ เอาลากันไป3 ตันกว่าครับ ออกจากไร่สบายๆ เดี๋ยวไปลานมันกัน มันครับตอนนี้ก็ราคาก็พอได้ครับไม่วัดแป้งก็ 2,100
พันอะไรเนี่ย
รู้สึกว่าจะเป็นไอ้นั่นห้วยบง
หัวใหญ่เนาะ
ครับหัวใหญ่ดี
ดีเนาะ
ครับ
ชนพวกแล้วเหรอ
มันชนแล้วของตี
หัวใหญ่เนาะ
ครับ
ห้วยบงว่ามันใหญ่อยู่แล้ว ตันเท่าไหร่จ้าเดี๋ยวนี้
2,000 2,000 2,100
ในวัดแป้งใช่ไหม
ครับ
โอ้โห ดีเนาะ
ปีนี้น่าจะราคาดีครับ ตรงนี้ 2,500ขึ้น
นี่ ส่งไปอะได้แค่1,700เอง
โอ้โห
แล้ว
เสียดายเนาะครับ ไปแล้วครับขึ้นทางแล้วไม่เบาแล้วครับ รถแรงครับรถแรงรถแรงรถแรง ไปแล้วครับ3 ตันกว่าๆ เข้าบ้านก่อนครับ